ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาตอบคำถามของ เอฟ ซี กันนะครับโดยอาจารย์ข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมนะครับเกี่ยวกับว่าดินชนิดใดเหมาะสมในการปลูกเห็ดระโงกนะครับดินใดปลูกได้ดินใดปลูกบ่ได้ดินใดปลูกและได้ผลดีที่สุดนะครับมื้อนี้เฮามาพบกับอาจารย์ข้าวปุ้นนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของอ่าบ่าวศักดิ์ศรีทุกทุกคนด้วยนะครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ก็เจาะลึกเรื่องดินเนาะ
ครับ ครับเพราะว่ามีเอฟซีถามมาหลายคนเนาะ
อ่าบ่าวศักดิ์ศรี ครับ
ว่าดินจังใดมันเหมาะดินเหนียวดินแดงดินดำดินทรายดินใดเหมาะปลูกมากที่สุด
อ่า
ดินใดปลูกบ่ได้มีอยู่บ่ครับมีดินปลูกบ่ได้บ่
สำหรับอ่าดินที่ปลูกได้ดีที่สุดครับผมก็คือดินทรายดินล้วนนะครับผมแล้วก็อ่าจะเป็นดินล้วนปนทรายโดยโดยอ่าที่จะให้ผลผลิตดีที่สุด แล้วก็มีพี่น้องหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าดินเหนียวปลูกได้บ่ดินก้นสระปลูกได้บ่ข้อยสิเอาไปปลูกในขอบสระ
ครับ ในโคกหนองนา
แม่นครับ ในส่วนมากการขุดสระเฮาจะขุดเอาอ่าพื้นล่างของดินขึ้นมากบโปกหนาแม่นบ่ครับธาตุอาหารในดินจะบ่มีเห็ดมันจะเกิดได้บ่มาบ่าวศักดิ์ศรีพามาเบิ่ง
แม่นครับ อื
นะครับผมตอบคำถามของพี่น้องให้เห็นแบบชัดๆนะครับผมอ่าโดยที่บ่มีแต่คำเว้าอ้างอิงมีภาพให้เห็น
ม แม่นครับ อืม
นะครับผมประกอบนำก็คือบ่าวศักดิ์ศรีเบิ่งดินตัวนี้เป็นดินพื้นจากก้นสระ
ครับ
จะเป็นดินเหนียวเหนียวก็ว่าเหนียวล้วนๆเลยเหนียวแบบบ่มีสารอาหารบ่าวศักดิ์ศรีเบิ่งสัง
อืม มีหินแห่พร้อมบ่ครับนั่น
แม่นครับผมสังเกตเบิ่งว่าพื้นแถวนี้บ่มีหญ้าเกิดเลยแสดงว่าดินตรงนี้บ่มีธาตุอาหารเลยบ่มีคำว่าล้วนซุยเลย
อา อืม ครับ
ครับผม
แต่หญ้ายังบ่เกิดเนาะ
แล้ว แม่นครับแล้วก็ยังสามารถเกิดเห็ดได้นี่คือผมจะตอบคำถามพี่น้องว่าสามารถปลูกได้ครับ
ครับ
แล้วก็เกิดเห็ดได้แบบนี้เลยครับ
อืมถ้าปลูกได้นี่โคกหนองนาที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ที่เขาบ่ประสบผลสำเร็จนี่สามารถเอายางนาไปลงทดแทนแล้วก็ปลูกเห็ดได้ติซั่นอาจารย์ครับ
ผมว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นระบบโคกหนองเห็ดได้ครับ
โอ
อ้่าโคกหนองเห็ดเพื่อไปให้มันตอบโจทย์แล้วก็ให้มันอ่าสอดคล้องกับโคกหนองนาที่มีปัญหาเฮาสิปลูกเฮาสิฝังแนวใดมันก็สิคือสิบ่ได้กินหยังดอกกล้วยก็บ่เป็นหน่วยล่ะคือคันเป็นดินแบบนี้แต่ว่าสำหรับต้นไม้
ครับ แม่น ครับ
พวกนี้ขอให้มีเชื้อเห็ดในต้นนั้นๆบ่าวศักดิ์ศรีครับ
ครับ
มันสามารถเกิดเห็ดได้แบบนี้เลย
เอ้าต้นไม้ก็บ่ได้งามเดะครับอาจารย์ครับ
อ่า บ่ครับผม
จักปีนี่ต้นไม้ต้นนี้
ต้นนี้มันเจ็ดปีแต่ว่ามันได้ซ้ำนี่
โอ๊ย ใหญ่กว่าแขนเท่านั้น
แม่นครับมันได้ซ้ำนี่
อืม
ครับนี่คือผมตอบโจทย์สำหรับเรื่องดินให้กับพี่น้องเนาะ
ครับ
และคือการที่เฮาสิปรับปรุงดินหรือว่าปรับปรุงโครงสร้างหรือว่าจะเฮ็ดให้เห็ดเกิดได้จังใดก็คือผมใส่ศาสตร์คุมฟางครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นถ้าดินชนิดนี้ถ้าเฮาบ่ได้คุมดินห่มดินไว้เลยเพราะพอมันถูกแสงแดดมาปุ๊บมันจะแห้งมันจะแข็ง
ครับ ครับ
เห็ดมันจะบ่สามารถเกิดได้นี่คือผมใส่สูตรนี่เวลาเฟืองฟางเนี่ยครับมันเน่ามันย่อยสลายมันจะกลายเป็นหนาดินใหม่ทันที
โอ้
ครับ
อืม
แล้วก็เห็ดชนิดนี้มันใส่แค่อ่าหน้าดินแค่ประมาณเส้นหนึ่งถึงสองเส้นในการก่อเชื้อแล้วก็เกิดเห็ด มันบ่ได้ใส่อ่าหน้าดินที่เลิกลงไปมันบ่แม่นเห็ดปวกหรือว่าเห็ดอ่าโคนเฮา
โอ้
ที่มันจะทะลุขึ้นมาจากเจ้าปลวก
ครับ
นี่คือผมมาตอบโจทย์ออกจากระบบรากเลยนี่เห็นบ่ระบบราก
นี่ลักลักษณะที่เราเห็นในลักษณะแนวนี้ตอบโจทย์เลยแม่นบ่
แม่นครับ แต่ว่ามันบ่ได้ออกจากรากแนวนี้เด้
แม่นบ่ครับ
มันจะออกจากปลายรากฝอยครับ
อ๋อ นี่รากแนวนี้บ่แม่นหม้องมันออก
อ่า แม่นครับ แต่ว่าปลายรากฝอยที่แตกขึ้นมาใหม่ เชื้อรามันจะออกมาจากอ่า มันจะมากับอ่า อ่า ปลายราก
ครับ
ของต้นยางนา เนี่ยนะครับ ผมขึ้นเต็มไปเบิดเลยเด้นะครับ
โอ้ โอ้ครับ
แต่ว่าตรงนี้จะดอกบ่ใหญ่เพราะว่าหยังดิน
ครับ
ความโปร่งของดินธาตุอาหารในดิน มันบ่เพียงพอมันบ่หลายพอมันก็จึงเป็นดอกน้อย
อืม
ผิดสังเกตกับที่เฮาไปถ่ายรอบก่อนๆที่จุดนั้นดินมันค่อนข้างจะเป็นดินทรายดินล้วนแหน่จักหน่อย
ครับ
มันจะดอกใหญ่
โอ้ สิแตกต่างกัน
แม่นครับ นี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
นะครับผมสามารถออกได้แต่ละคนมาศึกษาเรียนรู้ดูงานอยู่สวนบ่าวศักดิ์ศรี
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นจนเงิดว่าบ่าวข้าวปุ้นเฮ็ดเห็ดออกได้จังใด
ครับ
ดินเพิ่นดีกว่านี้อีก มันยังบ่ออกเลย แต่ว่าบ่าวข้าวปุ้นเฮ็ดจังใดมันคือออก
อืม
ผมก็เลยบอกว่ามันมีเชื้อราเห็ดติดมาในต้นแล้ว ถ้าติดต้นใดแล้ว คือออกได้ทุกดินดินหินแห่ก็ออกได้บ่าวศักดิ์ศรี
ครับ
อ่า ดินหินแห่ดินทรายดินอันเหนียว ครับ สามารถออกได้
ครับ แล้วดินแบบใดมันออกหลายที่สุดเท่าที่คือจั่งเคยเห็นอาจารย์ถ่ายเต็มไปเบิดจั่งซั้นครับ
ครับ ดินทรายแล้วก็จะเป็นดินอ่าดินล้วน
ครับ
ดินล้วนปนทราย
ดินล้วนปนทราย
แม่นดินท่ามเหมือนยังบ่ออกหลายเท่าดินล้วนปนทราย
อืม
ครับ นั่นคือถือว่าดีที่สุดก็คือโครงสร้างดินมันจะบ่แน่น ครับ
มีดินที่บ่ออกบ่บาดนี้
ดินที่บ่ออกเลยนะที่ผมรู้ๆมานะมันจะเป็นดินแดงดินที่เขาปลูกทุเรียนภูเขาไฟนั่นแหละ
โอ้
อ่าครับ
เป็นจั่งใดครับ มันอุ้มน้ำบ่ฮึหรือมัน
มันมันผมว่ามันน่าจะอ่า เวลาฝนตกมามันอุ้มน้ำมาก ความชื้นมันมาก ครับ
ครับ
เวลามันแห้งมันก็แห้งเลย เวลาตกมานี่ความชื้นมันแบบมันหลายโพด
ครับ
มันบ่เหมาะสมต่อการออกจั่งใดผมก็บ่ค่อยอ่า เข้าใจปานใดแต่ว่ารู้แค่ว่า ผมสังเกตเบิ่งแล้ว มันบ่ออก หรือว่าผมไปถามเบิ่งในชุมชนนั้นๆที่เป็นพื้นที่ดินแดงที่เขาปลูกทุเรียน แต่เก่าแต่เดิมก็บ่เคยมีออก แต่ว่าเห็ดปวกนี่ออกหลายเพิ่นว่าซั่นดอก อ่า
อ๋อมันก็สิเป็นเห็ดบางชนิด
แม่นเห็ดเป็นเห็ดบางชนิดที่ออกอยู่แต่ว่าเห็ดชนิดนี้
บ่ออกเลย
บ่ออกครับ
อืม
นี่คือผมมาตอบโจทย์ให้พี่น้องเฮา
ครับ
นะครับผมสำหรับเรื่องดิน แบบใด
ครับ
สามารถเกิดได้สามบ่สามารถเกิดได้
ครับนี่คือหัวใจสำคัญเลยเนาะ
แต่ว่านี่ก็คือเห็น เห็นเป็นที่ประจักษ์เนาะ
เห็นเป็นที่ประจักษ์เพราะว่า
อ่า
นี่ดินนี่คักๆนี่นี่แดงนี่นี่แดงเลยนี่ครับ
ครับ
นี่เป็นดินขอบสระที่เป็นแดงๆมีหินแห่มีหินหยัง
เป็นดินขอบสระครับเนี่ย มีหินแห่ครับนี่แข็งเลยนี่เห็นบ่ครับแข็งปัก
แข็ง โอ้แข็งบ่ได้เลยขนาดมัน
แข็งเลยนี่ครับนี่เนี่ยแข็งแข็งแบบแข็งน่ะ
อืม แข็งนี่ก็มีหินดานเนาะนี่นี่นี่หินดานนี่ชัดเจนครับนี่
<laughs> แมน แมน ครับ
หินดานมีหินลูกรังอยู่ในบริเวณนี้นะครับนี่ก็แข็งครับแข็งนี่ระบบฮากเพิ่นออกมานี่เพิ่นเกิดจากโศกน้ำเนาะ
แมน แมนครับพี่น้องเฮาคันได้ต้นกล้าหรือว่าเชื้อเห็ดหรือว่าต้นไม้ที่มีเชื้อเห็ดแล้วบ่ต้องห่วงว่ามันจะบ่ออก
ครับ
ครับออกแท้แน่นอน
อืม
และก็พื้นที่นั้นๆที่ผมเน้นย้ำอยู่ตลอดเลยก็คือสารเคมีเช่นหยังยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนี่สำคัญมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีมันจะคอยมาฉาบหน้าดินให้มันแข็ง
ครับ
ขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกมันจะเฮ็ดให้เชื้อราบ่สามารถก่อตัวได้ครับ
อืม โอ้เป็นประการราชนีนี่คือหัวใจเลย
นี่คือจะ แมน แมนครับ
คือต้นต้องมีเชื้อเท่านั้นต้องมีเชื้อเท่านั้น
แมนครับมีเชื้อนี่ก็คือเกิดถ้าบ่มีเชื้อแม่นต่อสิให้ต้นใหญ่ส่ำใดสิดินดีส่ำใดก็บ่มีเห็ด
ก็บ่มีเห็ด
แม่นอาจจะมีเห็ดชนิดอื่นเห็ดหาดเห็ดอ่าแดงเห็ดอ่าน้ำหมากเห็ดขาวเห็ดดินเห็ดนางดินน่ะ
ครับ
ตอนนั้นเกิดธรรมชาติของมันก็คือเกิดจากอินทรีย์วัตถุคือใบไม้ใบของเขาน่ะ
ครับ
หล่นลงมาทับถมแล้วก็ย่อยสลายกลายเป็นอ่าอินทรีย์วัตถุเขาเรียกว่าเห็ดที่เกิดจากอินทรีย์วัตถุพวกนี้มันจะเป็นเห็ดระโงกเห็ดเพาะจะเกิดจากระบบราก
โอ้มันก็มันสิแตกต่างกัน
เนี่ย ครับ แม่นครับเราต้องเรียนรู้ว่าเห็ดชนิดนี้เกิดจากระบบรากเห็ดชนิดนี้เกิดจากอินทรีย์วัตถุครับ
ครับ โอ้
อ่า
ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะที่บอกกล่าวถึงว่าดินแนวใดปลูก
แม่นครับ
แล้วก็มาแถมท้ายด้วยเห็ดแบบใดเกิดจากระบบรากเห็ดแบบใดเกิดจากอันนี้ให้พี่น้องได้ฮู้เนาะ
ใช่ ครับ แม่น
ถ้าบ่มีเชื้อ
ก็คือ
ฟันธงเลยบ่ได้เห็ดระโงกนี่
อัตราการเกิดที่น้อยแห่ง
น้อยแฮง
แม่นครับสามารถอ่าก่อเชื้อเกิดขึ้นมาเองได้บ่ได้ครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยออกก็สิมายุ่มมายิม
อืม ครับ
ครับ
โอ้
อ่า
ถือว่าได้ความรู้แบบเยอะเลยถึงเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าพี่น้องก็สิได้ความรู้ในเรื่องดินแล้วก็สิได้มั่นใจแล้วก็โคกหนองนาที่ทิ้งฮ้างเนาะ
แม่น แม่นครับ
ตอบโจทย์ตรงนี้เลยกลายเป็นโคกหนองเห็ดในอนาคต
แม่นครับเอาอ่าต้นไม้ไปสร้างความสมดุลให้ให้เขา
ครับ
ครับพอต้นไม้สร้างเขาไปปลูกแล้วปุ๊บจุลินทรีย์หรือว่าตัวปลวกหรือว่าไส้เดือนต่างๆที่เขาไปอยู่อาศัยไปย่อยสลายใบไม้ใบไม้พวกนี้จะกลายเป็นหนาดินใหม่เฮาจะปลูกเฮาจะฝังอิหยังต่อไปในอนาคตข้างหน้ามันจะปลูกได้ธรรมชาติของมันก็คือเฮาสร้างป่าเพื่อเอาใบไม้เพื่อมาเป็นหนาดินหนาดินตัวนั้นมันจะงามเหมือนกันกับภูเขาลูกหนึ่ง
โอ้ ครับ
ที่มันมีธาตุอาหารที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์นั่นเอง
โอ้ยแจ่มแจ้งเลยครับสำหรับคลิปนี้เนาะแจ่มแจ้งมากๆแล้วพี่น้องกดติดตามไว้ด้วยครับเพราะว่าช่องศักดิ์ศรีนี่สีลงวิธีลงเชื่อมือ
ครับผม อ่า
ลงเชื่อให้สำหรับมือต่อๆไปนะครับให้พี่น้องได้ลงเชื่อเป็นเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อาสำหรับมื้อนี้อาจารย์กระปุ่นก็สิไปมีธุระไปสัมมนาเป็นครูบาอาจารย์เนาะครับอยู่ตำบลบึงมะลูเนาะ
ครับผม แม่นครับ
เดี๋ยวก็สิได้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็เฮาไปสัมมนากันอยู่พุ่นนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้สมมาพระควรขอบพระคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ